สบายดีป้าลุง FC ทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อ รถไผลูกนี่ บึ้นๆ ไผ หืม ของละบ่าว เออ ของละบ่าว ผู้ ขอขี่นำเราไป แม่เรามาซื้อแป้งนัวน่ะ ไอ้โนมาโตะ <laughs> อยากขี่บ่ ไปห้องแล้วพุ้นละ พี่ไปน้ำตู้บ่ หืม
มานั่งพี้ มานั่งพี้เนาะ พี่มานั่งพี้ มานั่งพี้
มาแม่งมาบ่าวโจมน่ะ
นี่หน่อย
ไปนั่งน้ำไปไป เฮ็ดเรานั่งเลย
ไป นั่งดู นั่ง นั่ง
นั่งลง นั่งลง เออ เก่งเก่ง อ่ะ ตบมือ ตบมือนี่ ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ ยังบ่แล้ว มันรถอยู่ อย่าขี่รถ
บึ้นๆ นะ บึ้นๆ สักหน่อย
รถห้างบ่าวโจมนี่ <laughs> ผูกไปนั่งพุ้นละบาด
เฮ้ย นี่นั่งใส่กับผู้คักแท้ นั่งใส่กับผู้คักแท้
มื้อนี้หัวลมหัวหนาวพี่น้องเอ้ยเนาะ ลมออกแม่นวาสนาขี้มูกล่อรถ
อากาศมันเปลี่ยนไวนะ
อากาศเปลี่ยนแบบว่ามันกระตุบปับ แบบว่าเมื่อวานนี้มันฮ้อนเนาะ ฮ้อนแบบอันนั้น แบบมื้อนี้แบบสิเย็นๆ หนาวๆ บัดนี้ ก็บ่ถึงขนาดบ่หนาว แต่ว่าหัวลมออกเลย มันอันนั้นโลด อ๋อ ละบ่าวแล้วก็หนาวแล้วพุ้นละ มื้อนี้เราใส่เสื้อแขนยาวนะ
ฮ้อน มันฮ้อนแบบเมื่อวานมันฮ้อนแบบคล้ายๆ เห็ดออกอีหยังเนี่ยเนาะ เห็ดบดเห็ดหยังออกเนี่ย สบายดีเด้อป้าลุง
มาซื้อแป้งนัว แวะมาหลิ้นนำหลาน
ยาสูบไม่อ้ายนี่
มาซื้อแป้งนัว มาพี้เลย สิฮอดติเนาะบัดเนาะ เฮา
หลิ้นนำหลานเลยก็ได้เพิ่นว่า
เมื่อวานนี่หลานไปหา มื้อนี้ละบ่าวมาหาหลานมื้อนี้
ใช่ เอาขึ้นมาอยู่ ใช่ เอาขึ้นมามั้ย อันวีได้ อันวีเย็นจะช่วยได้
เนี่ยลมอยู่ดูเอ้ย
พัดลมมือถือได้ ประตูพาว่าอยู่ พัดลมมือถือ บึ้น
สิพัดให้มันช่างบึนๆนะ ท่อยังฮ้อนอยู่บ่
ฮ้อนบ่
เย็นแล้ว
เย็นแล้ว
บึนๆ โจมเพิ่นนั่งในห้วยบาทนึง เพราะเพิ่นไม่แห้งนะ ใส่อันใดสิออกนะ อยู่ไอ้มันตู้เสียเงินนะวะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง บึ้นอยู่บ่ บึ้นอยู่บ่
ดีใจไหม ดีใจไหม แล้วแม่ดีใจไหม เพิ่นให้ตัวนั่งบัดนี้
บึ้นบึ้น
เออ เออ งามบ่ งามบ่
บึ้นบึ้นบึ้น
ดีใจแล้วจำได้ขี่มัน ดีใจ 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 เดี๋ยว ดีใจเฮ็ดได้ได
บึ้น ลงบ่ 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 อ้า ตกแล้ว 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 จ่อยๆ
มื้อนี้แดดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าลม ให้ลาวว่านั่ง ให้ลาวนั่งบ่ได้ ให้ลาวนั่งบ่ได้ บอกลาวอยู่ <laughs> ตีหัวเอื้อยพาบ่ หัวเอื้อยพาบ่ ไอ้ทิดบ่ ว่าไอ้ทิดบ่ ไอ้ทิดไปใส่ในเห็ดเต้นบ่ มุด มุด เฮ้ย มือบายไปแหละ <laughs> ใส่แล้วอุ้มบ่ ช่างกับเมือป้า จ่อยดิ ฟ้อง ฟ้องนะว่าอีกแล้ว เพิ่นกัน
ว่าสภาห้องเหรอว่า
เออ พาห้องแล้วบะ
ยัง นั่งเลย โอ้ย จักสิได้ ย่างบ่เป็นเงึกๆ งักๆ เฮ้ย ไปไส
แม่มึงแจกเงินซื้อขนมเลย
ไปไส
ว่าหาเรื่องให้กูนี่ อีพาเชียว เอาไปสิตีแล้วบ่าว
อาทีนี้นะ กินหมูน้อยอะ
เต้น เต้นหมูเด้ง หมูเด้งให้แม่เบิ่งแน่ เพิ่นให้กันนั่งแหละ
อ๋อ มีดอกจำปาอีกบ้าน บ้าน บ่าวหากิน ดอกจำปานี่
มาล้างเฮือนป้าพี้ก็ได้ เฮือนป้าจ่อยพี้น่
ะ เออ ดอกจำปา เออ
แบ่งให้หลานกินนำแน่ขนมนั่น
ปา
ขนมกล้วยได้แบ่งให้เขากินแน่
เออ ปลา ปลา ดอกจำปา
กินบ่ กล้วยทอดได้ หมากใหญ่บ่เอาไปตำ มื้ออื่นก็ตำอีกติ มาขี้ดื้อนี่ มาขี้ดื้อนี่ เข้าฮอดในเฮือน เข้าฮอดอันบ่อนกันนอนบ่ <laughs> เจ้าก็สิเข้าไปหาหยัง
หมาแมงม่วงมันหิวเลย มันหิว
สไลด์อยู่ในผู้ใดนะ บ่อนละ บ่อนซิงค์ล้างถ้วยอันนี้ ล้างมือบ่ตุ ไปล้างโลด ล้างอยู่นอกก็ได้ อยู่ในก็ได้ อยู่ในก็ได้ มีอันสไลด์ล้าง <laughs> จักเขาสิเฮ็ดไร่หรือบ่ เขาบอกให้โตถางใหม่โลด เขาบอกอยู่ ถางใหม่กะแพงเติบเด้เนาะเฮ้ยเนาะ 8-9 พันจัก เพื่อไร่ติ ทิด ทิด <laughs> บ่เห็นเอื้อย โอ้ โตไอ้ทิดช่างส่งสลิปบัดนี้ เออ ให้เอื้อยล้างแน่ เอื้อยบ่มีน้ำ เอ้า ก็ให้เอื้อยล้างนำแน่ ผู้ฮ้ายเอื้อยดินน้ำผู้ แต่เฮือนป้า เอื้อยมิวบ่มีน้ำ
เอื้อยขอล้างเด้อ
ห่าน เอื้อยขอล้างเด้อว่ะ เห็นบ่ <laughs> ฮ้ายเขาอีกเด้อค่ะ
ขอบใจเด้อ
ฮะ ให้เอื้อยล้างแน่ลูกหล่ะ <laughs> สิจกออกกะจกบ่ได้ติ มาพี้ลูก มาพี้ ไปดินนำเอื้อยเด้อน่ะ ฮ้องเอื้อยเอื้อยเถอะ
มาสิ มาสิ ปัด ปัด นั่งไม่ได้
อยากนั่ง ยับไปทางนั้นลูก ยับไปส้นทางน่ะ เอื้อยพาปัดเฮือนน่ะ ยับไปส้นทางน่ะ ไอ้ตู้
ไอ้หมู่นี่ หมู่มาเฮือนหมู่นี่กินได้
อันลมมันเอามาพี่น้องเอ้ย ทั้งลมทั้งหมา มื้อนี้บัดลม มื้อวานนี่บัดแดด แฉะแดนอยู่แล้ววานนี้ อย่าไปเด้อ อย่าไปเด้อ เย็นแฉ่งแฉ่งดิ ต้องไปบ่นะ บ่ได้เบิ่งช่างเนาะ มาน่ะแม่ อย่าไปนำอ้ายนะ อย่าไปนำอ้ายนะ ผู้แฉ่งแฉ่งไปนะผู้ ใกล้น้ำจับเด้อ โอ้ โอ้ แอ่นเอ้ย โอ้ เออ ไปโลด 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 อ้ายอยู่นะ มาโฮมแม่ มาโฮมแม่ซะ พุ้นน่ะ ไปดินนำเอื้อยมิวพุ้นน่ะ เอื้อยมิว ใช่เอื้อยมิวเด้ พี้ พี้ เอื้อยมิวอยู่พี้ พี้น่ะ ละบ่าวเมือปะได้หะ ไปดินลาวไป ละบ่าวเมือปะได้ ฮะ แล้วสิเมือปะแล้ววันนี้ ให้บ่าวอุ้มไป ละบ่าวเมือปะแล้วหะ น้าเอ้ย น้า แบ่งมาม่าให้อ้ายแน่ เมือต้มนะ
ว่าสิต้มข้าวเปียก บ่มีแป้งนัวหรอก
ฮะ
ว่าสิต้มข้าวเปียกเว็น บ่มีแป้งนัวหรอก
ต้มข้าวเปียกข้าวนะ
ใช้อีกแล่นนะ อีกแล่นนะ แล่น แล่น แล่น
มีตู้ต้มข้าวเปียกข้าววะ
แล่น แล่น
ไปเอามาม่านำเอื้อยพาไปลูกไป มาให้ละว่าเอาเมือต้มสู่ตู้กินกับข้าวไป
ต้มกินกับข้าวเนี่ยบ่แซ่บแท้ นี่
เอ้า แซ่บบ่ได้จานข้าว
แม่ผู้มักได้ เจ้าบ่มักมันกินเด้อ บ่กิน กินที่ดอก บ่กินกับข้าวได้ บ่กินนี่ได้กับข้าวนี่บ่กิน
ฮ้องละบ่าวได้ เอาให้แล้วนะแม่ เอาให้เราไป ให้บ่าวไปลูกไป
บูบู บูบู
ไผเฮ็ดลูก ไผแกล้งลูก ไผแกล้งลูก เออ มา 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 เออ เฮ็ดได้ เออ เอาลูกนั่งก่อน ลูกนั่งก่อน เออ มา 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 โอเค โอเค เพิ่นฮ้องแล้วบ่าวบัดนี้
นั่ง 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 นั่ง
จ้า บัดนี้ จ้า บัดนี้ จ้าแล้วแม่
ตบมืออยู่
ตบมือ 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 คนเก่งนะ
ตบมือ เก่ง เก่ง เก่ง
ตบมือเด้อ จ้าแล้วแม่
เอา พาดู คุณหนูบ่เนี่ย
บ่เดือนนี้ เดือนหน้า
คุณหนูบ่
พาที่ต้นโคก ปลาไป รถไปบ่ได้
จะเห็นหยัง บูบบับอยู่
เออ จักหน่อยก็เมือแล้ว บึ้นแล้ว ช่อช้าง ใช่บึ้นตัวนะ ใช่บึ้นตัวนะ บ่ได้ขี่ซ้ำ บึ้นนะ
คืองัวแท้บ้านนะวะ มีบ่
งัว
งัวตัวบ้านนะ
ไปไส สิไปไส ไปเอาหยังอ่ะ ลูกสิไปเอาหยัง ฮะ โอ้ย ถอยนะมึงแน่ ชนอันนี้
ย่างก็เป็นจักๆ โอ้ย
ดีใจว่ะ ดีใจว่ะ
จักหน่อยก็สิลงไปหาขุดกบก่อน
กบมีอยู่จังว่าแถวนี้ดิ
เขาหาเลาะขุดเด้ เขาเลาะหาขุดหลายเลย
บ่คือบ่องเมื่อกี้เขาใหม่เนาะ
กะปูก็มาขุดมานึ่ง ล้างกะคักกะนึ่งเนาะ ตำแจ่วซีฟู้ด มานะแม่ลูก มานะแม่
แกงแบบบัว
อะไรดีวะ
ขุดกะปูไปแจ่วกิน
กินแค่ได้จังออกมา
มาแลงสิขุดเอากะปูก่อน
เอาเกลือใส่แล้วจ้ะ แกะกิน เป็นน้ำมัน คำคั่วมันเป็นตาเรื่องเรื่องน้ำมันเข้า น้ำมันมันเปื่อยออก คั่วนะ จี่เอาให้แน่ จี่แล้วตำกระทุ่มกระรออยู่
จี่ดำเนาะ
จี่
เอ้ย เราจำปานี่ บ่ยัง จำปา
หาไปกินด้วย
จำปา เออ ปลา เอาจำปา จำปาเนี่ย
มันนี่บ่ได้บะ บ่ได้ บ่ได้บะ
เออ
หมดแล้วเนาะ
มันยังเอาเหรอ
จักว่าเอาเสีย
หมด
อันเยี่ยมนะ เยี่ยมให้แม่เบิ่งนะ อ่ะ เต้นเนาะ เต้นติ๊กต็อกให้แม่เบิ่งเนาะ หาเฮ็ดอะไรเต้นติ๊กต็อกนะ เต้นบุษบาลูก เต้นบุษบาให้แม่ฟัง ให้เบิ่งเบิ่งนะ ให้เบิ่งนะกว่า
บุษบาตาคม
โอ้ย เพลงก็สิเต้นเยอะ
ร้านตะวัด อ่ะ ร้านตะวัดในชมบ่เนาะ
ประตูร้องให้ฟังสิ
ประตูร้องให้ฟังกัน ร้านตะวัดในชมบ่ วาสนาตาคม
ร้านในชมสิ
ร้านตะวัดในชม
มันโค้งเลย
เออ
เจ้าให้น้ำก้นหนาบ่ฮะ ให้กินหน้าต่างน้องดำเพิ่น
น้ำมือเออว่ะ
ออกไปเลย
อุ้ย หนาวเด้
เดี๋ยววีให้แม่
เคยออกน้ำหนักล่างนะ
อุ้ย หนาวเด้ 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 หนาว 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 อ้าย หนาวเด้ ยังสิยังยืง ยังยืง ว้าว ยังยืง โอ้ แล้วว้าวหนาว แล้วว้าวหนาว อุ้ย อุ้ย อุ้ย
โอ้ เย็นจ้อยๆ เย็นจ้อย
อุ้ย หนาวเด้ หนาวเด้ หนาวเด้
เอาพาเว้านั่นเว้านี่นี่ออกเลย ไว้ ไว้ แต่ก็หึ เอาไอ้ทิดด้วย
ใช่ทิดนะลูก ใช่ทิดนะ <laughs>
ฉันบ่จับอีก
อุ้ย หนาวเด้ หนาวเด้ หนาว หนาว หนาวเด้ หนาวเด้
นับหนึ่งดู นับหนึ่งดู
ใช่หนึ่งอะลูก
อัดไปเลยมือน้ำมันอัดเลย
หนึ่ง
หนึ่ง หนึ่ง นับหนึ่งนะ หนึ่ง สอง สาม สาม
นั่งไกลละบ่าวแท้
ออก
ไผ หึ
ห้องพาแล้ว
ห้องพา
ได้ผ่าน
ห้องน้ำพาเลย
ห้องเขาว่า
ใช่ เฮ้ย หนาว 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 พี่น่ะพาอยู่พี่น่ะ พี่ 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 พาเข้าห้องน้ำบ่
ฮ้องอาก่อน ฮ้องอาก่อน ฮ้องอาเด้
พี่
เออ ก็ฮู้อยู่ว่าอยู่นี่ ฮ้องเบิ่ง
อยู่นี่ยังไงฮ้องไว้เด้อนะ นี่ว่ะ
อาดอก
เป็นได้
อา ฮ้องอาก่อน
โอ้ เก่งไงบ้าน
โอ้ย เก่งเลยได้ เฮ้ย ฮ้องอาเด้ ฮ้องอาเด้ เอาวีให้อาแน่ วีให้อาแน่ ฮ้อนนะ วีให้เอื้อยมิวบ่ วีให้เอื้อยมิวบ่ ฮะ วีให้เอื้อยมิวบ่
มันสิตายเนาะ มีมันตี 4 ปีละ
ปี 3 เดือนอันนี้
นั่งลงเด้อ นั่งลงเด้อ
แล้วบ่าวสิเมือปะแล้วเด้อลูกเด้อ หาน่ะ
ทานลงจ้ะ
ยันผู้
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
เด้ มันฉลาดคนนึง
ลงแบบนี้
ค่อยลงลูก ค่อยลง
กระตูดลง
อย่ายากกับเกิบแม่นะ
หา ดึกลงบ่ได้
เกิบนะพานี่
พาหายนะ
พาหายนี่
อุ้ย ยันพาหายเด้
เอาเมียน เมียนสิสูงเมียนสิ
เกิบแม่จ่อย แม่จ่อย ฮ้องดู ฮ้องแม่จ่อยดู
ลงมาดีๆ ลูก ลงมาดีๆ บ่ดิ้นเกิบนะ บ่ดิ้น มันเปื้อนนะ
เออ อย่างนี้มันบ่
แม่จ่อย ฮ้องแม่จ่อยก่อน ใช่แม่จ่อยนะ
อ่ะ นั่งดีๆ นั่งดีๆ ไปตบมือมานี่ ตบมือมานี่ คนเก่งนะ เออ ทูจ้า วันนี้ ทูจ้า วันนี้ จ้า วันนี้ เอาพัดเพิ่น
ถี่แท้
ดูทำหน้าอีก
มา มา ลง ลง ลง
ลงดีๆ ลูก ลงดีๆ
ลงก็ลงพี่ก่อนนะ อันตรงนะ ขอบคุณ
อะหยา แล้วไปสิตกค่ะ
น้อยตูน น้อยตูนเนาะ ใช่ตูนน่ะ
ไปหาทิศบ่
ไปเด้อ แมวสิเจาะตาเด้อ เกี้ยนเด้อ เกี้ยนกัดตาเด้อ
เบิ่งแน่ลูก เวลาย่างนะ เซไปทุกที่
ขัดย่างนะชูนี่มันย่างลง
โอ้ย
เสียวเลยติ
แล่นช่วย
แล่นเอาเดี๋ยวนี้นะ
ขาหน่อยๆ ดิ
ไม่คีบทูแล่นนะ
ยืดแล้ว
เอียน เอียน
เอียนแหละ เอียน เอียน
เอียน เอียน เอียน เอียนน้อยอันนี้นะ
เดี๋ยวก็ฮ้องมานั่งไหม
ฮ้องไง ชอบมันก็หาสักน้อยค่ะ เริ่มแล้วเนี่ย เริ่มมองผู้นั้นผู้นี้แล้ว ให้หมู่นั่งค่ะ
หมดกัดกระดาษเด้อ
อุ้ย ย่านเด้อ ย่านเด้อ หาเกี้ยนเด้อ อุ้ย ย่าน ย่าน
เกี้ยน เกี้ยน เกี้ยน
เอามันก็ขึ้นเว้ย
เฮ้อ เดี๋ยว ย่าน ย่านบ่วะ มีแต่พอแล้วแหละบาด บ่ให้ขุดบาด มีแต่พอแล้ว พาไปขุดเอฟแบบน่ะ
ไปขุดอันไฮ่นา ไฮ่นาใหญ่อัน
พาไปขุดกบแล้ว น่ะ คนหาขุดเยิบๆ อยู่หั่นน่ะ แม่นบ่ หรือเขาจะขยายงัวเขาบ่
แม่คนหาขุดลงมาหาขุดแม่นะ
ตอนแรกมาคนขุดแล้วนำหั่นน่ะ เฮาบ่ได้ยินเขาว่า สองฮูเฮียงกัน สองฮูเฮียงกันอยู่ วานนี้
ลงไปขุดไฮ่ใหญ่นาตู้เนาะ
เออ ผู้ใดผู้ยังบ่มีคนขุดกบ เห็นไหม ป่วยเขียดทรายเอาเก่าแม่นบ่ มิว เมย โอเค สำหรับพี่น้อง จ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อน ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ทูจ้า ทูจ้าแน่เด้อ
โอ้ย แม่เอ้ย เจ้าก็จะมาเที่ยวเลยบัว
ยังแหลดอยู่ติ